ตอนอายุเท่าไหร่พี่
ตอนกินเรื่องแรกอูตอนเด็ก
อายุประมาณกี่ขวบ
ไม่รู้
ซิโซซิโซเป็นดึงเป็นเอาดึง
ไม่รู้
เชื่อแล้วว่าดื้อจริง สวัสดีครับวัตินสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับ
มีอะไรอีกไหม
คิโมคือกินข้าวแซ่บเขาถามนั้น
แซ่บอีหลี
มีอะไรอีกจำไม่ได้แล้วมีหลายเรื่องเลยที่จำไม่ได้อ่ะ
ใช่
กินอะไรกันคะ
จำไม่ได้ ส้มตำครับ
ส้มตำกับผัดขี้เมาครับผม
แต่ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับ ออสตินกับน้องเข็มแล้วกับนาแก้วใช่ไหมกำลังขับรถไถในนาอยู่ แล้วนาแก้วมองพวกเราบอกกันเลยเดี๋ยวคอยดูด้วยจะพาขึ้นฟาง <laughs> จะพาขับรถไถขึ้นฟาง
ล้อขึ้นข้างเดียว
ลองขึ้นข้างเดียว
คว่ำเลย
คว่ำเลยทุกคนรถไถอ่ะ
นี่แหละ เขาแหละพาเราดื้อเนาะใช่
ใช่เนาะ
เกี่ยวอะไรกับกูอีก
<laughs> เราเราคว่ำรถไถอ่ะ <laughs> สุดยอดจริงๆ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับโอ้โหคว่ำเลยอ่ะ
เคยเจอตินเข้าไปซื้ออเมซอนตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยแล้วทีนี้ไอเราก็พูดอังกฤษ ไม่ได้เหรอที่